สวัสดีครับ สวัสดี นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาเจอกับครูแอ้นะครับ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในระดับชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้มาเจอในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบการเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้คุณครูจะพามารู้จักกับ เรื่องเส้นขนานนะครับ เป็นเรื่องบทที่หกที่เรายังไม่ได้เรียนนะครับ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเรียนเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักเส้นขนานนะครับ เราจะมาทบทวนเนื้อหานะครับ ที่เราเคยเรียนในระดับชั้นป .สี่ มาแล้วนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าอะไรครับ เส้นขนานดังนั้นเราต้องรู้จักเส้นต่างๆนะครับ ที่มันจะอยู่ในเรื่องนี้นะครับอ่ะเรามารู้จักกันทีละเส้นเลยอ่ะเส้นแรกครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับนักเรียนตอบได้ไหมว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะครับ ชื่อมันว่าอะไรครับ ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงนะครับ ดูนะครับจำไว้นักเรียนจำไว้ให้ดี ส่วนของเส้นตรงนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นจุด เริ่มต้นแล้วก็จะมีจุดเลยครับ จุดสิ้นสุดนะครับ เส้นเส้นนี้จะไม่มีทางที่มันจะต่อกันได้แล้วครับ คือมันสิ้นสุดแค่ตรงนี้ เริ่มต้นตรงนี้ จุดมันก็จะจุดไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้ครับเขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะครับ ต่อไปครับ เส้นตรงกลางครับ นักเรียนจะสังเกตว่าเส้นตรงกลางกับเส้นข้างบนจะคล้ายๆกันนะครับ นักเรียนบางคนยังจำสับสนชื่อของมันนะครับ วันนี้นักเรียนต้องจำดีๆนะครับและนำไปใช้นะครับอ่ะตรงกลางเราจะเรียกว่าอะไรครับ นักเรียนบอกพร้อมๆไปกับครูเลย ถ้าบอกถูกแสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจแล้วก็จำเนื้อหาได้อ่ะตรงกลางเราเรียกว่าอะไร เส้นรังสีนั่นเองนะครับ เส้นรังสีมันแตกต่างยังไงครับ มีลักษณะแบบไหน มันจะมีหัวลูกศรนะครับ เส้นรังสีจะมีหัวลูกศรแล้วก็มีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นตรงนี้ครับ มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ แต่ลักษณะของรังสีมันจะพุ่งไปครับ พุ่งไปทั่วทิศทั่วทาง อาจจะพุ่งไปข้างบน พุ่งลงล่าง พุ่งไปด้านซ้ายด้านขวา พุ่งไปได้หมดเลยครับ อันนี้คือลักษณะของรังสีนะครับ จะไม่มีทางที่สุดนะครับ มันจะไม่มีจุด ที่ที่สุดเหมือนกับส่วนของเส้นตรงนะครับ มันจะสามารถต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ มันจะมีหัวลูกศรที่พุ่งไปนั่นเองนะครับอ่ะ ส่วนของเส้นตรงรังสีสุดท้ายจะเป็นอะไรครับ เส้นตรงนั่นเองนะครับ มีสามเส้นที่เราต้องรู้จักและต้องแยกแยะมันให้ออกนะครับ ส่วนของเส้นตรงรังสีแล้วก็เส้นตรง เส้นตรงก็จะมีลักษณะพิเศษของมันก็คือมันจะมีหัวลูกศรสองครั้งสองหัวนะครับ มันจะมีหัวลูกศรสองหัวนะครับ พุ่งไปไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันอ้าววันนี้เรามาทบทวนเรื่องเส้นต่างๆเป็นสามเส้นละนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเพิ่มอีกหนึ่งเส้นครับ ที่เราจะนำมาใช้ในเรื่องการเรียนเรื่องเส้นขนานนะครับ เรียกว่าเส้น ขออนุญาตนะครับ เรียกว่า เส้นตั้งฉาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเส้นตั้งฉากกันนะครับว่ามันตั้งฉากยังไง ลักษณะมันเป็นแบบไหนนะครับอ่ะ เส้นตั้งฉากนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของเส้นตรงสองเส้นที่เกิดขึ้นนั่นเอง เส้นตรงสองเส้นที่มันมาตัดกันนั่นเอง ตัดกันหมายความว่ามันมาชนกันมาตัดกันแล้วเกิดมุมนะครับ มุมที่จุดตัดนั่นเอง ซึ่งเราจะมาพิสูจน์ว่าเส้นนี้สองเส้นนี้สมมติครูยกตัวอย่างให้ดูข้างหน้านี้ครับก็คือส่วนของเส้นตรง ซี ดี เห็นไหม เส้นตรงเห็นไหมครับ มันเป็นเส้นตรงนะครับ มีหัวลูกศรสองหัว เส้นตรง ซี ดี กับเส้นตรง เอ บี นะครับ ครูจะพิสูจน์ตัวอย่างตรงนี้ว่าสองเส้นนี้มันตั้งฉากกันหรือไม่นะครับ เราจะมาพิสูจน์โดยเรามีเครื่องมือในการพิสูจน์เห็นไหมอยู่ข้างล่างนี่เองครับ วันนี้คุณครูเอามาให้ดูทั้งสามแบบเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ มุมฉากนะครับ หมายมุมฉาก อันนี้เรียกว่า ครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันที่สามเราเรียกว่าอะไรครับ ไม้โปรเจคเตอร์นั่นเองครับ พวกนี้เป็นอุปกรณ์นะครับที่เราใช้เรียนเรื่องวิชาคณิตศาสตร์นะครับ นักเรียนควรจะมีติดตัวไว้นะครับ เพราะเราต้องเอานำไปใช้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามุมฉากนะครับ มุมฉาก เป็นอุปกรณ์ในการเรียนที่เราเอามาใช้วัดว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันตั้งฉากกันหรือไม่นะครับ วิธีการวัดทำยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ วิธีการวัดนะครับ นักเรียนจะทาบ นะครับ มุมฉากตรงนี้ไปกับจุดตัด สมมติว่าข้อนี้นะครับ เส้นตรงสองเส้นนี้ตัดกัน มันจะเกิดมุม ที่ตรงจุดตัดนะครับ จะเกิดมุมทั้งหมดสี่มุมครับ หนึ่ง สอง สาม มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม แล้วก็มุมที่สี่นะครับ คุณครูยังไม่รู้หรอกว่ามุมตรงนี้มันเป็นมุมมีขนาดเท่าไหร่องศาเท่าไหร่เราไม่รู้ มันตั้งฉากหรือไม่ตั้งฉากเราไม่รู้ เราจะนำตัวนี้แหละมาใช้ในการพิสูจน์ในการทดสอบนะครับอ้าววิธีการวัด สมมติว่าครูอยากรู้ว่ามุมที่หนึ่งเนี่ยมุมตรงเนี้ยนะครับ มุมที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งเนี่ย มันมุมตั้งฉากกันไหม กับเส้นสองเส้นตรงนี้มันตั้งฉากหรือเปล่านะครับ ครูก็เอาไม้ฉากตัวนี้มาวางทาบ วิธีทาบนักเรียน เอามุมตรงไม้ฉากนะครับ ไปทาบตรงมุมที่เราต้องการทราบนี่ครับว่ามันตั้งฉากกันไหม ถ้าเราวางทาบแล้วปรากฏว่า แนวของไม้ฉากนะครับ เสมอกับแนวของแกนทั้งแกนบนแล้วก็แกนล่าง ข้างบนเราอาจจะเรียกว่าแกน y ข้างล่างเราจะเรียกว่าแกนอะไรครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นกราฟเรียกว่าแกน x นั่นเองนะครับ แกน y กับแกน x เมื่อวางแล้วทาบกันแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าทาบกันแล้วสนิทเป็นแนวในทางเดียวกันเนี่ยแสดงว่ามุมที่เกิดตรงนี้นะครับนักเรียนเป็นมุมฉากนั่นเองนะครับ เราก็จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวนี้ เป็นมุมฉากนะครับ เมื่อตรงนี้เป็นมุมฉากปั๊บนะครับ เราก็สามารถเขียนแทนมันด้วยนะครับว่ามุมฉาก อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่สอง เครื่องมือที่สองที่เราใช้เรียกว่าอะไรครับ ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมเราก็พิสูจน์มุมเดิมเลยนะครับ อาจจะพิสูจน์มุมนี้ก็ได้ครูจะพิสูจน์มุมนี้ มุมนี้ว่าตั้งฉากกันไหม มุม C อ่าตรงนี้ครูสมมติว่าเป็นจุดตัดนะครับ จุดตัดตรงนี้ถ้าตามโจทย์นะครับ ตรงนี้ครูสมมติให้เป็นตัวอย่างนะ เป็นจุด O แล้วกันนะครับครูอยากทราบว่ามุมอ่า C O A เนี่ยมันตั้งฉากไหมครูก็เอาใช้ครึ่งวงกลมในการวัด ลักษณะของการวัดเราจะมีแกนกลางตรงนี้นะครับ จุดกลางตรงนี้เป็นตัวจุด เป็นตัวที่เราไปทาบกับ ตรงที่มันตัดกันของเส้นตรงนะครับ เอาไปวางทาบแบบนี้ ถ้าวางทาบแล้วข้างล่างนะครับ จุดแกนข้างล่างเนี่ยมันขนานกันกับตัวของครึ่งวงกลมข้างล่างแล้ว เราก็จะมาสังเกตข้างบนครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เส้นตรงที่ขึ้นไปข้างบนมันตรงกับเลข เก้าสิบ นะครับ หมายความว่ามุมที่เกิดขึ้นเมื่อเรานับแล้วเห็นไหมครับนักเรียนเห็นช่องไหมช่องนี้ช่องแต่ละช่องจะห่างกัน สิบ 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 ครับ ถ้านับมุมมาฝั่งนี้เมื่อกี้ ถ้าเราใช้ตั้งไม้ฉากนะครับ เราวัดว่ามันมันตั้งฉากกันใช่ไหม ถ้าเราใช้เครื่องวงกลมเราก็วัดได้เหมือนกันครับ โดยการนับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เห็นไหมครับ มันตรงกับ เก้าสิบ พอดี ซึ่งคำว่า เก้าสิบ องศานะครับ เมื่อเราเขียนแทน มุมนะครับ เก้าสิบ องศา มันจะเรียกว่ามุมฉากนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จะเป็นมุมฉากนะครับ เรามาพิสูจน์ฝั่งนี้ มุมฝั่งนี้ พิสูจน์ว่ามัน เก้าสิบ องศาไหม เราก็วัดจากฝั่งนี้ครับ นับจากฝั่งนี้เลยครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เหมือนกัน เห็นไหมครับ แสดงว่ามุมสองข้างนี้เป็นมุมฉากทั้งคู่เลยนะครับ แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันนะครับ มันตัดกันแล้วเกิดมุมฉากนะครับ ดังนั้นมุมสามมุมสองข้างล่างก็จะเป็นมุมฉากด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าโจทย์ข้อนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราก็จะสามารถสรุปได้นะครับ อันนี้คือเส้นตรง เอ บี นะ ลักษณะการเขียนเส้นตรง เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าลักษณะแบบนี้คือเส้นตรง ดังนั้นเวลาเราเขียนสัญลักษณ์แทน ถ้านักเรียนเขียนแบบนี้ อ่า สมมตินะครับ เขียนเส้น นะครับ เส้น ตรง เอ บี แทนตัวนี้ครับ เส้นตรง เอ บี ถ้าเราเขียนใช้คำว่าเส้นตรง เราเขียนว่าเส้นตรง เอ บี หรือ เราจะใช้สัญลักษณ์ในการเขียนแทนก็ได้นะครับ เราจะไม่เขียนคำว่าเส้นตรงแล้ว เราใช้สัญลักษณ์แทน เราเขียน เอ บี แล้วเราก็ใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นข้างหัวข้างบนหัวมัน สัญลักษณ์เล็กๆ ก็เหมือนเอาเส้นตรงมาย่อส่วนให้มันเล็กๆ แล้วเขียนอยู่ข้างบนของ ชื่อของเส้นตรงนั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นตรง เอ บี หรือเส้นตรง เอ บี อ่านเหมือนกันครับ ความหมายเหมือนกัน แต่การเขียนไม่เหมือนกัน นักเรียนเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง เขียนแบบนี้ก็ได้ จะเขียนแบบนี้ก็ได้ อย่าไปใช้ปนกันครับ อย่าไปเขียนแบบนี้นะครับ เส้น ตรง และนักเรียนยังมาใส่สัญลักษณ์เพิ่มไปอีกแบบนี้มันผิดนะครับนักเรียนเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งนะครับแบบนี้ไม่เอานะครับแบบนี้ถูกนะครับหรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะครับเขามีการใช้สัญลักษณ์ในการแทน ข้อความนั่นเองนะครับอันนี้เราก็มาสรุปนะครับว่าเส้นตรง เอ บี และ เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เป็นไงครับมันตัดกันที่จุด O นี่ครูทำให้ดูเมื่อกี้จุด O ครับและมุม ซี โอ บี มุม ซี โอ บี คือมุมหนึ่งนั่นเองนะครับมุม ซี โอ บี คือมุมหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นยังไงครับเป็นมุมฉากนะครับที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไงครับวัดแล้วมันได้เก้าสิบองศาพอดีนะครับแสดงว่าเส้นตรง เอ บี มันเป็นยังไงครับ มันตั้งฉากนะครับมันตั้งฉากนะครับ เมื่อวัดแล้วเป็นมุมฉากมันก็ต้องเป็นไงครับตั้งฉากนั่นเอง มันตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี นั่นเองโดยอาจจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอ้าวสัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์การตั้งฉากนะครับดังนั้นเราเขียนว่าหรือ เส้นตรง เอ บี อ่า ตั้งฉากครับครูใช้สัญลักษณ์แทนเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้สัญลักษณ์แทนเราก็เขียนว่าตั้งฉากก็ได้แต่ครูใช้สัญลักษณ์แทนเลยก็คือ ซี ดี นั่นเอง นะครับอ่ะ ก็การพิสูจน์ว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันตั้งฉากกันหรือเปล่านะครับเราโดยใช้อะไรครับอุปกรณ์ในการวัดนะครับไอ้ตัวหนึ่งที่ครูยังไม่ได้สอนเมื่อกี้นะครับก็คือการใช้อะไรครับไม้โปรเจคเตอร์ก็คล้ายๆกันนะครับไม้โปรเจคเตอร์เราก็จะเอามาทาบแบบนี้โดยที่ตรงกลางจะเป็นเลขห้านั่นเองนะครับอ่ะ เรามาทาบแบบนี้ไปเมื่อทาบเสร็จแล้วนะครับข้างบนเห็นไหมถ้าข้างบนมันตรงกับเก้าสิบองศานะครับก็แสดงว่ามุมนี้มันเกิดขึ้นเป็นยังไงครับมันกลางเก้าสิบองศาหรือมันตั้งฉากนั่นเองแสดงว่า เส้นตรงสองเส้นนี้มันตัดกันแล้วเกิดมุมฉากนะครับแล้วมันก็ตั้งฉากกันนะครับโดยการเขียนสัญลักษณ์ใช้แบบนี้ในการแทนตั้งฉากและเขียนแทนเส้นตรง โดยใช้สัญลักษณ์เส้นตรงแบบย่อบนชื่อของมุมนั่นเองเป็นชื่อของเส้นตรงนั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่อง เส้นตั้งฉากนะครับเส้นตั้งฉากมันเป็นยังไงนะหน้าตาเป็นยังไงลักษณะเป็นแบบไหนนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันหน้านะครับครั้งหน้าเราจะมาต่อเรื่องเส้นขนานแล้วกันนะครับคุณครู จะยกตัวอย่างแล้วก็จะให้การบ้านนักเรียนไปนะครับอ่ะยกตัวอย่างวันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะครับ นักเรียนเปิดมาที่หน้า การบ้านนะครับให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบหกนะครับแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง นะครับแบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง เขามีคำสั่งนะครับให้นักเรียนสร้างนะครับเส้นตั้งฉากนะครับตามข้อกำหนดนะครับเช่นข้อที่หนึ่งนะครับครูจะทำให้ดูนะครับ ขออนุญาตลบนะครับ ลบเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้สร้างเส้นตั้งฉากนะครับ จอฉอนะครับให้มันตั้งฉากกับบป ที่โจทย์เขา ลากเส้นบปมาให้เราแบบนี้ อ่าตรงนี้เป็นอะไรครับ บตรงนี้เป็นอะไรครับ ปเป็นเส้นอะไรครับเส้น ตรง เป็นเส้นตรงนะครับเส้นตรง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้ นะครับ สร้าง จอ ฉอ นะครับส่วนของเส้นตรงจอฉอเนี่ยให้มันเป็นไงครับ ตั้งฉากกับ เส้นตรงปปบป ที่จุด ที่จุด จอจานนั่นเองนะครับแล้วเขาก็ให้จุดจอจานฉอฉิงมาให้ตรงนี้ ใช่ไหมครับอ่าฉอฉิงให้ตรงนี้นะครับแสดงว่า เขาบอกว่าจงสร้างนะครับ จอฉอ ได้จะสังเกตว่าสัญลักษณ์ข้างบนเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นส่วนของเส้นตรงนะครับจงสร้างส่วนของเส้นตรงจอฉอให้มันเป็นไงครับตั้งฉากกับเส้นตรงบป ปปเป็นเส้นตรงนะครับดูสัญลักษณ์มันนะครับเขียนไม่ได้ชัดนะครับ เป็นเส้นตรงบพนะครับที่จุดจอโดยที่จุดจอเป็นตัวที่เป็นตัวเส้นจุดที่มันตัดกันเองในนั้นวิธีการสร้างครับถ้านักเรียนมีไม้โปรเจคเตอร์ นะครับหรือไม้ฉาก นักเรียนก็สามารถวัดแบบนี้ได้เลยครับให้นักเรียนนำฉากตัวนี้นะครับที่เป็นเนี่ยนักเรียนทาบไปเลยครับ ทาบให้มันขนานกับ เส้นตรงบปนะครับให้มันอยู่แนวเดียวกันนะครับแล้วก็ละไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยปั๊บมันก็จะไปเจอจุดฉอนะครับเมื่อเจอจุดฉอเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะกำหนดจุดว่าจุดตรงนี้แหละมันเป็นจุดของอะไรครับ ที่มันมาตัดกันแล้วเกิดเป็นอะไรครับ เป็นมุมฉากนั่นเองนะครับเนี่ยคุณครู ไล่มาแล้วมันชนกันตรงนี้ครับแสดงว่าตรงนี้จุดตรงนี้เป็นจุดที่ ส่วนของเส้นตรงจอฉอเนี่ยมันลากแล้วมามามาตัดกันและเกิดมุมที่นี่นะครับดังนั้นเราก็สามารถกำหนดจุดแล้วก็สามารถลากจุดเชื่อมต่อได้แบบนี้ครับ ก็จะเกิดอะไรครับ ส่วนของเส้นตรงอะไร จอสอตรงนี้ก็จะเป็นจอจานอ่าเนี่ย เงื่อนไขที่เขากำหนดมาให้เราเราก็สามารถสร้างได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง นะครับ หน้าที่ สามสิบหก นะครับ ให้นักเรียนไปทำการบ้านนะครับ มันมีอยู่กี่ข้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อเองนะครับ คุณครูทำให้ดูแล้วหนึ่งข้อ ดังนั้นก็จะเหลือข้อที่สอง สาม สี่ นะครับ เดี๋ยวลองไปทำดูแล้วครูจะมาตรวจให้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาขึ้นเรื่องเส้นขนานให้นะครับ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ